ฮัลโหล 大家好，สวัสดีจ้า ถึงเวลาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้า 又到時間煮餸俾大家睇㗎啦。今日炒咩咧？今日整咩咧？今日就整炒呢個蝦醬炒魷魚㗎，泰式蝦醬炒魷魚㗎，呢個魷魚㗎嚇。魷魚咧就洗乾淨，切片咧，切長形咁樣㗎嚇，我就切長形。你中意切點樣切都得嘅啊，你隨得你中意啦嚇。อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกนะคะ จะล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปลวกน้ำนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วแต่ชอบจะหั่นเป็นชิ้นแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้หั่นเป็นชิ้นตามยาวจ้า แล้วเอาไปลวกน้ำนะคะ เอาไปลวกน้ำแล้วจะเอามาผัดจ้า 嗱，洗乾淨啦，切啊，你隨得你中意點樣切啦嚇，中意整靚就好啦嚇。咁啊，淥一淥佢，淥1分鐘左右啦嚇，ก็จะเอาไปลวกน้ำประมาณ 1 นาทีนะคะ ลวกน้ำ 1 นาที ไม่ลวกให้สุกนะคะ ลวกพอประมาณจ้า ลวกประมาณ 1 นาทีก็โอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวหั่นแฉลบแฉลบจ้ะ 呢個係豆角㗎吓，打斜咁切㗎，打斜咁切啊，打斜咧比較熟得快啲，熟得快啲吓，又唔會咁硬㗎吓。อันนี้ก็จะหั่นแฉลบแฉลบ แล้วก็เวลาผัดเนี่ยมันจะสุกง่ายจ้า ต่อมาจะเป็นกระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็กะปิตำจ้า ตำให้ละเอียด 呢個舂咗呢個咧就有蒜頭啦、乾蔥啦、辣椒啦，同埋蝦醬嘅啊，呢度有啦，要嚟炒嘅啊。เรามาทำกันเลยจ้า 嗱，開始做啦。如果你冇舂呢個嘢，好似泰國咁樣舂咧，可以剁碎佢啊。剁碎佢之後撈勻佢，同埋蝦醬一齊就得㗎啦。OK，抹一抹一啲鑊先，เช็ดกระทะก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปจ้า 放啲油落去。OK，係咁多。
咁啊，就直接放嗰啲舂咗嗰啲辣椒啊、乾蔥啊、蒜頭嗰啲蝦醬落去啊。你可以啊，你冇舂嗰啲，我咁喺泰國呢個嘢啊，唔緊要嘅。你可以剁碎佢，剁碎佢，跟住咧就落啲蝦醬落去撈勻佢就得㗎啦，好容易嘅啫。嗱，炒一炒，炒香佢啦，炒香佢，ผัดให้หอมเลยจ้า ผัดให้หอมมากๆ เลยนะคะ โอ้ย เอาตะหลิวผิดแล้วจ้า หยิบตะหลิวมาผิดจ้ะ <laughs> โอ้ย หอมแล้วจ้า หอมแล้วจ้า 好香啊！而家出晒啲味啦，好香嗰啲味道啊！炒咗佢香啲啦，好香啊！大家，如果大家啊，我就落辣椒仔㗎，辣椒仔比較細粒辣椒嗰啲咧比較辣啲㗎嚇。如果大家唔食辣嘅話咧，可以落大辣椒啊，大粒辣椒啊，唔好咁辣嘅嚇。好啦，就放啲魷魚落去。OK，炒一炒佢，ผัดให้หอมเลยจ้า ผัดไม่ต้องนานนะคะ เพราะว่าปลาหมึกในเลือลวกประมาณ 1 นาทีแล้ว ก็ผัดไม่นานก็จะสุกแล้วนะคะ เพราะว่าปลาหมึกนะไม่ต้องผัดนานจ้ะ เพราะเราไปลวกน้ำแล้วนะคะ ทีนี้ก็ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปเลยจ้า ผัดจ้า ผัดไปผัดมา เบาไฟสักหน่อยนึง เราจะมาปรุงเครื่องกันจ้า 落啲粉落去啦，ใส่พริกไทยเข้าไปจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ต้องน้ำมันหอย 落啲蠔油落去啦。OK，一大概一斤到啦。落一斤糖落去，ใส่น้ำตาล 1 ช้อนเข้าไปจ้ะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ 落啲豉油落去，ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้า ตามด้วยน้ำมันงาเล็กน้อย ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาก็ไม่ต้องใส่นะคะ 落啲麻油少少落去，咁就兜一兜佢啦。落少少啊，嗰啲水落去啊，加少少水落去就得噶啦。เราใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ ใส่น้ำนิดหน่อยโอเคนะคะ 加少少水落去就 OK 噶啦啊！ใส่น้ำนิดหน่อยโอเคจ้า ผัดนะคะ ผัดให้สุกเลยจ้า เพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ยเราหั่นแฉลบแฉลบเนี่ยผัดไม่ต้องนานจ้ะ แล้วมันจะสุกไวนะคะ 我哋打斜咁切咧，嗰啲豆角咧比較熟得快㗎，唔需要炒咁耐㗎。啊，炒一炒佢兜嚟兜去咁就 OK 㗎啦。咁都熟㗎啦，OK 㗎啦，搞掂㗎啦，大家熄火。เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค ปิดไฟแล้วนะคะ จะให้ดูนะคะ โอเคจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคนะคะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า 再見大家 บ๊ายบาย。